วันนี้ผมจะมารีวิวจักรตัวนี้เลย จักรซิกแซกแบบสาม step นะครับยี่ห้อ BAOYU นะครับ จะเป็นรุ่นรหัส สองสองแปดสี่ D Dog นะครับ สามารถ zigzag ได้ทั้งแบบหนึ่ง step นะครับ แล้วก็สาม step แต่ว่าการใช้งานยังไง หรือฝีเข็มเป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สวัสดีครับ ผมแซมจาก เอ็น ไอ นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวจักรตัวนี้เลย จักรซิกแซกแบบสาม step นะครับยี่ห้อ BAOYU นะครับ จะเป็นรุ่นรหัส สองสองแปดสี่ D Dog นะครับ จะเป็นระบบแบบ Direct Drive แล้วนะครับ ส่วนตัวจักรตัวนี้จะมีสเปคก็คือ สามารถ zigzag ได้ทั้งแบบหนึ่ง step นะครับ แล้วก็สาม step ตัวสาม step เนี่ยครับจะสามารถ zigzag ได้กว้างสุดนะครับของ zigzag เนี่ยอยู่อยู่ที่ แปด มิลนะครับ แล้วก็จะสามารถปรับถี่ห่างได้นะครับ อยู่ที่ สองจุดห้า มิล แล้วก็จากตัวนี้สามารถปรับความเร็วตัวรอบความเร็วสูงสุดนะครับ จะได้อยู่ที่ ห้าพัน รอบนะครับ แต่ว่าการใช้งานยังไง หรือฝีเข็มเป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการปรับนะครับจาก zigzag หนึ่ง step นะครับ เป็นแบบสาม step อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูฝีเข็ม zigzag แบบหนึ่ง step ก่อนนะครับอ่ะลองดูกันครับ อันนี้จะเป็นฝีเข็มแบบ zigzag หนึ่ง step นะครับอ่ะแล้วเราดูวิธีการปรับนะครับ ตัวปรับจะมีแกนปรับนะครับอ่ะแกนปรับตัวนี้ถ้าหันเข้ามาหาตัวเราก่อนนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นแบบหนึ่ง step นะครับ ถ้าอยากให้เป็นสาม step ต้องผลักไปข้างหลังนะครับ วิธีการก็คือเราต้องดึง นะครับ ดึงนะครับ แล้วก็หมุนล้อนะครับ หมุนล้อ อ่า ผลักเข้าไปปุ๊บมันจะลงล็อก แล้วก็ดันเข้าไปได้เลยครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูฝีเข็มที่เป็นแบบสาม step นะครับ ปึ๊บอ่ะอันนี้ดูฝีเข็มนะครับดูฝีเข็มอันนี้จาก ที่เป็นแบบหนึ่ง step นะครับกับสาม step นะครับ แบบนี้ โอเคครับ นี่เราจะมาดูฝีเข็ม zigzag นี่ฝีเข็มแบบสองจังหวะนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเป็นพับแบบสี่ชั้นนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นแบบสี่ชั้นนะครับ ความหนาขึ้น อันนี้เดี๋ยวเราจะมาลอง test ฝีเข็มนะครับ ด้วยเข็มเบอร์สิบแปดนะครับ แล้วก็ด้ายไนลอน ด้วยการเย็บไวนิลครับ แบบสาม step ตัวนี้จะเป็นฝีเข็มแบบสาม step นะครับ อันนี้จะเป็นไวนิลสองชั้น เดี๋ยวเราจะลองเป็นเพิ่มความหนาดูนะครับ ลองพับอีกชั้นหนึ่ง ก็ตัวนี้นะครับเส้นนี้นะครับก็จะเป็นแบบสาม step เหมือนกันนะครับแล้วก็หนาขึ้นเป็นแบบสี่ชั้นนะครับ ก็ยังเย็บได้ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองจักรซิกแซกอุตสาหกรรมนะครับโดยที่งานตัวนี้จะเป็นแบบใช้เข็มเบอร์เก้านะครับจะเป็นงานเย็บประมาณนี้นะครับจะเป็นงานแนวผ้ายืดๆนะครับเป็นงานของงานชุดว่ายน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันครับ ปึ๊บอ่าอันนี้จะเป็นฝีเข็มซิกแซกแบบหนึ่ง step นะครับเป็นแบบนี้อันนี้จะเป็นงานผ้ายืดนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูฝีเข็มที่เป็นแบบสาม step นะครับ นี่นะครับจะเป็นฝีเข็มซิกแซกแบบสาม step อ่าเปรียบเทียบกันนะครับซ้ายกับขวา นะครับฝีเข็มอ่าเปรียบเทียบกันซ้ายกับขวา หลังจากได้รับชมตัวงานรีวิวของเราเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครมีคำถามยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับยังไงฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้กับพวกเรา NI Machine ด้วยนะครับขอบคุณครับ